รายการนี้เหมาะสำหรับผู้มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป อาจมีภาพและเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า หกสิบ ปี ควรได้รับคำแนะนำในการรับชม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมโกจังเงาะป่าพาตะลุยนะครับ ก็ สำหรับวันนี้นะครับ เป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับการสักยันต์นะครับผม วันนี้ผมมา หาอาจารย์ที่ผมเคารพนะครับ เป็น อาจารย์สักแล้วก็เป็นเจ้าของค่ายเพลงด้วย
โอ้
ครับผมอันนี้อาจารย์แดงครับผมอาจารย์แดงสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับก็อาจารย์แดงก็อยู่เป็นเจ้าของเพลงเอ้ยเจ้าของ เจ้าของค่ายเพลงเถียงนา
เสียงห้า
เถียงห้างเถียงห้างเถียงห้าง Channel
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เจ๊งไปแล้ว
ยังยังไม่เจ๊งยังไม่ค่อยมีนักร้อง
เออ
ถ้าใครอยากเป็นนักร้องก็ลองสมัครเข้ามาดูได้ ก็วันนี้มาเที่ยวสำนักอาจารย์นะครับ ก็ อยากรู้เรื่องพวก ยันลายไทยอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อืมอืม
ครับผมก็เดี๋ยวพอผมขอเริ่ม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 เรื่องเลยอาจารย์ครับ
ครับ
อาจารย์นี่เป็นคนที่ที่ไหนครับเป็น
เดิมทีแล้วเป็นคนชัยภูมิ
เป็นคนชัยภูมินะครับ
ครับเป็นคนจังหวัดชัยภูมิ แล้วก็ มาทำงานที่ต่างจังหวัดเออเป็นคนอีสาน
อืม
มาทำงานที่ต่างจังหวัด ก็พอมีวิชาความรู้บ้างก็เลย ช่วงนั้นปีห้าสี่ เอาเริ่มเรื่องเลยเนาะ
ครับผม
ปีห้าสี่ก็ตกงาน
ตกงาน
แต่ก็มีความรู้ด้านสักเสกเลขยันต์ทำมาตั้งแต่อายุยี่สิบปีแล้วล่ะ ตอนนี้ก็สี่สิบกว่า ก็ทำงานไปบ้างสักไปบ้าง พอปีห้าสี่ตกงานนะ
อ๋อ ปีนาทีตกงานแล้ว
เออตกงานแล้วก็ต้องเลยมาทำสำนัก สำนักสัก
ครับผม
เปิดสำนักสักก็ กราบไหว้ครูบาอาจารย์จะอยู่รอดไหม สมัยก่อนสักยี่สิบบาทสามสิบบาท
ครับผมค่าครู
เออใช่
แล้วอาจารย์แดงมาชื่นชอบ ยันลายสักพวก คาถาอาคมอย่างเงี้ยได้ไงครับ
โอ้สมัยก่อนเราก็เป็นตอนเป็นสามเณรสมัยก่อนชาวบ้านก็จะรู้กันว่า เอ่อผมนี่เป็นพวกเสาะหาสิ่งพวกนี้เร้นลับอยู่แล้ว
อืม
ชาวบ้านก็เรียกผมว่าผีน้อยสมัยก่อนกลางคืนผมไม่ค่อยนอน ผมจะเดิน เอ่อ ชอบพิสูจน์อยากเห็นอะไรต่างๆที่มันพิสดารกว่าเขาอะ
ครับ
เอออยากเห็นกับตาว่ามันมีจริงไหมอะไรมีจริงไหมอย่างเงี้ย
อืม
คือไม่นอนแหละผมเดินรอบหมู่บ้านเลย ชาวบ้านก็ได้ยินผมได้เสียงหมาเห่าหมาเห่านี่เออไม่ใช่ผีอะคน
ครับแล้ว มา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 เริ่มเรียนอักขระเนี่ย
อักขระเลขยันต์
กับกับกับใครครับใครเป็นใครเป็นอาจารย์ของอาจารย์แดง
เอ่อครูต้นก็เป็น อาจารย์น้อยนะ เป็น
อาจารย์น้อย
พระอาจารย์น้อยละอยู่ อำเภอชนบทจังหวัดขอนแก่นนะครับ
อืม
พระอาจารย์น้อยก็เรียนอยู่กับท่าน สี่ห้าปี
เป็นพระใช่ไหมครับเป็นพระ
เป็นพระ เป็นพระ สี่ห้าปี แล้วก็มาร่ำเรียนกับ พระอาจารย์เข็ม
อาจารย์เข็ม
พระเข็มอาจารย์เข็มทอง
ครับ
ที่อำเภอปักธงชัยโคราช นะฮะศึกษาต่อแล้วก็ เสร็จจากพระอาจารย์เข็มทองพระอาจารย์เข็มทองก็ฝากให้ไปเรียนกรรมฐานที่ หลวงปู่สมภารนานาวิโล
อืม
จะเรียนจากหลวงปู่สมภารนานาวิโล
ครับ
จากนั้นก็ไป เรียนกรรมฐานเสร็จ หลวงปู่ก็ ก็ติดตามหลวงปู่อยู่สักพักหนึ่ง
เป็น อุปถาก
ใช่ ตัวหลวงปู่ก็ท่านก็ได้ย้ายที่อยู่ เราก็ไม่ได้ติดตามท่านก็ไปบวชเป็น ห่มผ้าฤาษี
เราอาจารย์แดงเป็นคนห่ม
ใช่เราก็ตั้งจิตทำของเราเองนั่นแหละใช่แต่ว่าบางทีก็ไม่มีผ้าลายนะแต่ก็บำเพ็ญอ่ะบำเพ็ญตัวเองอ่ะ
ตั้งจิตเป็นฤาษี อืม
ตามท่านอาจารย์ฤาษีต่างๆหลายๆท่าน ก็คือเราไปอยู่กับท่านแต่เราก็ไม่ได้แต่งลายฤาษีหรอกไม่ได้แต่งลาย
ครับครับอ๋อไม่ได้แต่งลาย
ใช่ไม่แต่งลายเป็นฤาษีแต่เราก็ไปชุดธรรมดาเรานี่แหละคือผมยาวหนวดลุงลังแหละ
แล้วแล้วฤาษีนี่เขาถือศีลอะไรครับ
ฤาษีเอ่อจริงๆแล้วฤาษีไม่ใช่พระฤาษีนะ
ไม่ใช่พระฤาษี
ถ้าพระถ้าพระฤาษีเนี่ยจะห้ามมือห้ามมีเมียนะ ฤาษีก็ถือศีลห้าธรรมดาอยู่ในข้อปฏิบัติของเรานี่แหละแต่ก็อยู่
ศีลห้าธรรมดา อ๋อ
อยู่ในศีลในธรรม
อืม
อืม
มันจะเคร่งครัดกว่าพวกเราที่เป็น
เคร่งครัดกว่าพวกเราเหล้ายาไม่แต่ต้องอะไรพวกเนี้ยเออถ้าฤาษีก็เขาจะมีลูกมีเมียได้ตามปกติ
ฆราวาส ครับ ก็คือปกติ
แต่ใช่ถ้าพระฤาษีเนี่ยขึ้นชื่อว่าพระปุ๊บเนี่ยคือท่านท่านยุ่งเกี่ยวกับไม่จะไม่ยุ่งเกี่ยวแล้วคือ
อ๋อ
ลูกเมียไม่ได้แล้ว
ก็คือแยกแยกแยกเป็นสองอย่างครับ
ใช่
ก็คือฤาษี
กับพระฤาษี
กับพระฤาษีนะครับผม
อ่าพระฤาษี
ก็เหมือน
ไม่ได้
เหมือนเหมือนเณรกับพระ
ได้เหมือนสามเณรกับพระศีลมันต่างกัน
เหมือนสามเณรกับพระแล้วก็เหมือนฆราวาสที่ศีลต่างกัน
ใช่ ใช่มันศีลมันต่างกันพระฤาษี
ครับผม
ถามว่าเขาศีลข้อไหนมีกี่ข้อ เอ่อนี่ไม่ได้ระบุแน่ชัดว่าพระฤาษีเนี่ยมีศีลกี่ข้อแต่วัดปฏิบัติของท่านเนี่ย คือ เป็นผู้เป็นผู้ปฏิบัติดีกว่าฤาษี คือท่านไม่มีเมีย
อืม ก็คือไม่มีเมีย
คือสูงกว่าฤาษี
รักรักษาศีลขึ้นมาอีกขั้นหนึ่ง
นะนะ ใช่รักษาศีลแต่ไม่ไม่ได้ระบุว่ามีศีลข้อไหนข้อไหน
แต่รักษาพรหมจรรย์เนี่ยแน่ๆครับครับผม
กี่ข้อกี่ข้อ ใช่รักษาพรหมจรรย์ ใช่เพราะว่าไม่ไม่ได้ระบุใน
ครับ
คือ ใน ในตำราในตำนานอะไรต่างๆไม่ได้ระบุว่าฤาษีมีศีลกี่ข้อนะครับ
ครับผม
ตาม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 ที่รู้มานะครับ
อ่าครับผม
ก็คือตั้งวัดปฏิบัติ รับศีลจากพระสงฆ์ มาปฏิบัติเหมือนกัน
อืมอ๋อครับ
แต่ละอันพระฤาษีท่านไม่รู้ผมก็ไม่รู้ว่าท่านจะรับศีลข้อไหน น่าจะเป็นศีลแปดมั้ง
แล้วแล้วหลังจากนั้นอ่ะจะอาจารย์
น่าจะเป็นศีลแปด หลังจากนั้นผมก็ เอ่อเข้ามาอยู่ในกรุงเทพ
ครับ
ก็ได้มารู้จักกับครูบาอาจารย์ ท่านอาจารย์ ต่อยบางปิ้ง
อาจารย์ต่อยบางปิ้ง
ใช่ครับ
ก็สมุทรสาครนะ
ใช่ครับก็เลยก็ก็
ครับผม
ท่านอาจารย์ก็เมตตาสอนวิชา อาคมให้กับข้าพเจ้า นะครับเกี่ยวกับการสักเสกเลขยันต์ต่างๆก็ได้ความรู้มาอีกเยอะแยะมากมาย นะฮะทางสายภาคกลางเขา จริงๆสักยันต์นี่ต้องเกิดมาจากภาคกลาง นะครับ แล้วก็แตกแขนงออกไป ทีนี้ ก็ได้เรียนรู้กับครูบาอาจารย์ท่านอาจารย์ต่อยท่านก็มี วิชาอาคมมากมาย
ครับ
เรียนรู้ไม่จบสิ้น
ไม่ไม่
เยอะมากอืม
แต่แต่อาจารย์ต่อยนี่ก็คือทำบุญตลอดนะที่ที่ที่ผมติดตามอยู่
ได้ทำบุญทุกวันครับอาจารย์แกทำบุญทุกวันปล่อยปลาใส่บาตรทุกวันครับ
ครับผม ครับผม
ปล่อยปลาใส่บาตรทุกวัน
อืมแล้วเนี่ยก็วันเนี้ยมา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 หาอาจารย์แดงละ
อืม
มามามาขอ
วิชาศักดิ์เสกเลขยันต์ของดี
มาขอมาขอมาขอยันสัก
<laughs> เออ
แล้วแต่อาจารย์จะให้อะไร
ต้องสักมหาส่องไป
มหาส่อง
มหาส่องชมพูทวีปนะครับ
มหาส่องชมพูทวีป
ครับเป็น
ที่จะสักเดี๋ยวจะสักให้ผมนะครับ
ใช่
ก็ อาจารย์อธิบายได้ไหมครับมหาส่องชมพูทวีปคืออะไร
คือตามประวัติของ นาคตัวนี้นะครับ คือ ถ้าตามประวัติเขาเล่าว่า จะมี พระพุทธเจ้า
ครับ
กำลังจะมาเกิดในดินแดนมหาชมพูทวีป นะครับ ในดินแดนมหาชมพูทวีปซึ่งบำเพ็ญตบะครบ สามสิบทัศ
ครับ
สี่สิบอสงไขย จะมา บังเกิดใน มนุษย์โลก
ก็คือชาติสุดท้ายของพระพุทธเจ้าแล้ว
ใช่ชาติสุดท้ายของพระพุทธเจ้าใช่เป็นชาติสุดท้ายนะครับ ยันตัวนี้จะเล่าพรรณนาถึงประวัติ ของพระพุทธเจ้าทั้งหมด
ครับ
นะครับบารมีของพระพุทธเจ้าที่ได้บำเพ็ญเพียรมานะครับ เล่าถึงประวัติการศักดิ์เสกเรียกยันก็จะกล่าวถึง ยัน ประวัติของพระพุทธเจ้าตัวนี้ นะครับ แล้วก็ทำให้เกิดเมตตาบารมี
อือหือ
ครูบาอาจารย์ท่านว่าณตัวนี้นะ แม้อยู่ในรณรงค์สงครามถูกจับเป็นเฉลย ก็ไม่ถูกฆ่าตาย
ก็
ข้าข้าศึกยังต้องให้ข้าวกิน
ศัตศัตรูก็ยังรัก
ใช่ศัตรูก็ยังรัก
ศัตรูก็ยังรัก
ข้าศึกยังให้ข้าวกินเมตตาถึงขนาดนั้นนะครับ
ก็คือพูดง่ายก็คือยันตัวนี้จะเป็นเมตตามหานิยม
ใช่ครับเมตตามหานิยมดวงตกดวงไม่ดี
หนุนดวงเรา
หนุนดวงนะแต่ว่าก็ดีอ่ะสักไปก็ดีกันทุกคน
ครับ แต่สักแล้วก็ต้องเราก็ต้องอยู่ในศีลในธรรมต้องต้องรักษา
ใช่สักแล้วก็ในศีลในธรรมใส่บงใส่บาตรไหว้พระเป็นคนดีนะครับ
ครับ
หลักๆแล้วก็สักยันต์ ก็ให้เป็นอย่างนั้น
ครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า ยัน ส่องชมพูทวีปมาส่องชมพูทวีปเนี่ยเป็นไงครับ
มาสองจุดบทวี นะครับ ไปโอเคครับ อ่า
ครับผมก็หลังจากที่อาจารย์ ที่เพื่อนๆเห็นไปแล้วนะครับที่อาจารย์ลงเป็นยันมหาส่องชมพูทวีปนะครับ
ครับผม
เสร็จไปแล้วครับผมก็ ถ้า เพื่อนๆ สนใจหรือว่าอยากจะฝาก ฝากตัวมาเป็นศิษย์อาจารย์แดงก็ มาได้ยังไงครับอาจารย์
อ๋อหมู่บ้านล้อมสุขกระทุ่มแบนครับ
หมู่บ้านล้อมสุขกระทุ่มแบนนะครับถ้า
อำเภอกระทุ่มแบน
ถ้าถ้า ถ้าเพื่อนๆหาไม่เจอก็ add เฟซเข้าไปหาอาจารย์ได้นะครับ ชื่ออะไรนะครับ
อ่
เฟซเฟซอาจารย์
สมพิษโสภาเพชร
สมพิษโสภาเพชรนะครับที่ขึ้น
ติดต่ออาจารย์โก้เลยก็ได้
ครับผมที่ขึ้นหน้าจออยู่นะครับ add เข้ามาหาอาจารย์เลยนะครับ แล้วก็เข้ามาขอแต่ว่ามาถึงแล้ว แล้วแต่อาจารย์จะให้ไหมสักสัก สักสักสักอย่างนึง
มีมีสักรูปก็มีแต่ว่าสักสักจะแนะนำให้สัก วิชาของสำนักไปดีกว่านะครับ
อืม แล้ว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 อย่างสมมติที่คนเขาอยากมาสักเนี่ย ถ้าบางบางบางสำนักเนี่ยอาจารย์ก็คือไปถึงเนี่ยแล้วแต่อาจารย์ตัวอาจารย์สักเนี่ยจะให้
ครับ
ของอาจารย์ก็เหมือนกันใช่ไหมแล้วแต่จะให้ใช่ไหม
คล้ายๆกันครับแต่ว่าถ้าเลือกลายมันก็จะมีราคาที่
คล้ายๆกันก็
ตามรูปเขา
ครับผมแล้วอย่างเงี้ยที่ผมมาสักค่าครูเท่าไหร่ครับ
ก็แล้วแต่จะใส่
แล้วแต่จะใส่ห้าห้าบาทสิบบาท
ครับผม ใช่
แต่ว่าโอ้โห ผมไหนๆมาแล้วก็นะครับผมก็ ก็นี่มันก็จะเป็น เขาเรียกว่าสิ่งที่คู่คู่คนไทยมานานนะครับอาจารย์แล้วก็คือมันเป็นรอยยันต์สักไทย
ใช่ครับ คนเปิดเป็นคนไทยต้องมีลาย
ครับผมเพราะว่าอย่างบรรพบุรุษของเรา สมัยก่อนก็คือ หมู่บ้านบางระจันอะไรเนี้ยก็คือจะใช้ เป็นเขาเรียกว่าเป็นความเชื่อ
ใช่ครับ
เป็นความเชื่อแล้วก็เป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจให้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 เราที่จะทำความดีต่อไปนะครับผม
ครับ
ก็ สุดท้ายเนี้ยก็ก็เดี๋ยวอาจารย์มีอะไรจะฝาก ถึง
ครับ
ลูกศิษย์หรือว่าคนอยากมาสักไหมครับ
ครับสักเสกเลขยันต์นะสักไปแล้วก็ให้เป็นคนดีนะครับสักไปแล้วให้เป็นคนดีไปทำมาหากินเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานอย่าไปปี้อย่าไปจี้ไปปล้น
ครับ
ไปลักขโมยเขากิน นะครับ
ครับ
นะครับให้เป็นคนดีนะครับก็ฝากไว้ แค่นี้ก่อนนะครับ
ครับ
ยุคนี้ นะทำมาหากินอะไรก็ให้
ทำมาหากินดีที่สุด ครับผม
ครับผมเป็นคนดีของสังคม
ครับ
อืม
ก็ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์แดงมากๆครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผม แล้วก็เดี๋ยวเนี่ยครับทั้งหมดเนี่ยครับ
ข้างหน้านะ
อาจารย์ยิ้มแล้ว <laughs> เออแล้วแล้วคราวหน้ามาแล้วแต่อาจารย์จะให้อะไรนะครับ
<laughs> จองหนังไว้เลยนะ
ครับผมก็ข้างหลังก็ยังว่างอีกเยอะเลยก็เดี๋ยว
<laughs> อืม
ก็ เดี๋ยวเราค่อยมาเรื่อยๆครับเพราะว่าพวกนี้มันสักเยอะไม่ได้ใช่ไหมอาจารย์มัน
ใช่
มันจะ มันจะเป็นยังไงถ้าเราสักเยอะๆหรอก
สักเต็มตัวเลย
เต็มตัวเลยแต่ว่าต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับผม
อืม ค่อยไปแต่ค่อยๆทีละนิด
ไม่ ถ้าคุณใจร้อนมาวันเดียวคุณจะเอาเต็มเลย
อืม
ร่างกายเราไม่ไหวนะผม
ไม่ไหวหรอก
ก็
ก็สักทีละยันไป
ทีละยันไป
อืม
อาทิตย์ละยันก็ได้อืมครับผม
เออนั่นแหละทีละยันให้แผลหายก่อนค่อยมาสัก
ก็ ครับก็เดี๋ยววันนี้ก็ ขอบคุณอาจารย์แดงมากๆครับ
ครับผมครับผม
ก็ ผมก็ฝากตัวเป็นศิษย์อาจารย์แดงเรียบร้อยแล้วนะครับก็เดี๋ยวเจอกัน
สวัสดี ครับ
อี พี หน้าครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ